การฟื้นฟูยามเช้า สรุปรวบยอดหนังสือหนึ่งและสองพงศาวดารกษัตริย์ สัปดาห์ที่สามวันจันทร์ การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า สองพงศาวดารกษัตริย์บทที่สองข้อยี่สิบเอ็ด แล้วท่านก็ไปที่ต้นน้ำโยนเกลือลงในนั้นและกล่าวว่าพระยะโฮวาตรัสดังนี้ว่าเราได้เยียวยารักษาน้ำนี้แล้วตั้งแต่นี้ไปจะไม่มีความตายหรือการไม่เกิดผลจากน้ำนี้อีก โรมบทที่ห้าข้อสิบเจ็ด คนทั้งหลายที่ได้รับพระคุณที่เปี่ยมล้นและของประทานแห่งความชอบธรรมที่เปี่ยมล้นก็จะเป็นกษัตริย์ในชีวิตโดยพระองค์ผู้เดียวคือพระเยซูคริสต์ยิ่งกว่านั้นอีกมาก ในการทำให้แบบเล็งและภาพเล็งในพันธสัญญาเดิมสำเร็จเป็นจริงนั้นพระคริสต์ยังทรงเป็นอะลีสาแท้ด้วย วงเล็บสองพงศาวดารกษัตริย์บทที่ห้าข้อเก้าลูกาบทที่สี่ข้อยี่สิบเจ็ดอะลีซาเป็นผู้เผยพระวจนะที่น่าพึงพอใจมากกว่าเอลียา หนึ่งในสิ่งที่โดดเด่นที่สุดที่อะลีซาได้กระทำคือการเยียวยารักษาน้ำแห่งความตายด้วยเกลือ วงเล็บสองพงศาวดารกษัตริย์บทที่สองข้อสิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ดการเยียวยารักษานี้บ่งชี้ว่าอาลีซาเป็นผู้เผยพระวจนะที่หวานชื่นที่มาอวยพรผู้คน ในฐานะผู้เผยพระวจนะแห่งการปรับโทษเอลียาเป็นแบบเล็งของโยฮันผู้ให้บัพติศมาที่ได้ตำหนิพวกฟาริสายและพวกซาดูกายกระทั่งได้เรียกพวกเขาว่าเป็นเจ้าชาติงูพิษ วงเล็บมัทธิวบทที่สามข้อเจ็ด อลีซามาหลังเอลียาและเป็นการสานต่อของเอลียาฉันใดพระคริสต์ก็มาหลังโยฮันผู้ให้บัพติศมา มาเป็นการสานต่อของเขาฉันนั้น ในฐานะอลีซาแท้ องค์พระเยซูเจ้าทรงเป็นผู้เผยพระวจนะที่หวานชื่นและน่าพึงพอใจซึ่งก็คือผู้เผยพระวจนะแห่งพระพร เลือกอ่านข่าวสาร อลีซาเป็นแบบเล็งของพระคริสต์ผู้กระทำการอัศจรรย์แห่งพระคุณในชีวิตเอลียาได้ทำการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่บางประการเช่น การปิดฟ้าสวรรค์ไม่ให้ฝนตก และการเรียกไฟให้ตกลงมาจากฟ้าสวรรค์เพื่อเผาเครื่องบูชาเผาและน้ำที่เทลงบนเครื่องบูชานั้นอย่างไรก็ตามเมื่ออลีซามาแทนที่เขาอลีซาไม่ได้ทำสิ่งมหัศจรรย์ แต่ได้ทำการอัศจรรย์แห่งพระคุณในชีวิต คริสเตียนหลายคนใส่ใจต่อการอัศจรรย์แต่พวกเขากลับละเลยเรื่องของพระคุณและชีวิต หรือพูดถึงเรื่องเหล่านี้อย่างตื้นเขินเปาโลเน้นย้ำถึงเรื่องของพระคุณเป็นอย่างมากในหนังสือโรมในหนังสือโรมการโปรดให้ชอบธรรมในพระคุณนั้นนำไปสู่การเป็นกษัตริย์ในชีวิตวงเล็บบทที่สามข้อยี่สิบสี่บทที่ห้าข้อสิบเจ็ดถึงสิบแปด พระคุณคือพระเจ้าที่ทรงกระทำทุกสิ่งเพื่อเราโดยการประทานพระองค์เองแก่เรามาเป็นการรับสุขของเรา ผลลัพธ์ของพระคุณนี้ก็คือชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งอุดมสมบูรณ์และสูงส่งจนทำให้เรากลายเป็นกษัตริย์ร่วมกับพระคริสต์อย่างไรก็ดีท่ามกลางศาสนาคริสต์ในวันนี้แทบจะไม่มีข่าวสารสักตอนที่บอกกับผู้เชื่อว่าผลลัพธ์ของพระคุณคือชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ที่ทำให้เราครอบครองเป็นกษัตริย์ เมื่อชาวเมืองเยริโฮบอกอะลีซาว่าน้ำไม่ดีและแผ่นดินนั้นก็ไม่เกิดผลเขาก็ไปที่ต้นน้ำโยนเกลือลงในนั้นและกล่าวว่าพระยะโฮวาตรัสดังนี้ว่าเราได้เยียวยารักษาน้ำนี้แล้วตั้งแต่นี้ไปจะไม่มีความตายหรือการไม่เกิดผลจากน้ำนี้อีก วงเล็บสองพงศาวดารกษัตริย์บทที่สองข้อยี่สิบเอ็ดยะริโฮเป็นเครื่องหมายเล็งถึงซาตานและทุกสิ่งที่อยู่ร่วมกับซาตานก็ล้วนแต่เป็นความตายรวมถึงน้ำด้วยแต่น้ำที่ไม่ดีของเมืองยะริโฮได้รับการเยียวยารักษาตามถ้อยคำของอาลีซาและได้กลายเป็นน้ำที่ดีซึ่งก็คือน้ำที่ให้ชีวิต การอัศจรรย์ประการแรกที่องค์พระเยซูเจ้าได้ทรงกระทำในกิตติคุณโยฮันคือการเปลี่ยนน้ำให้เป็นเหล้าองุ่นวงเล็บบทที่สองข้อสามถึงสิบเอ็ด ความหมายสำคัญของการอัศจรรย์นี้คือการเปลี่ยนความตายให้เป็นชีวิตการเปลี่ยนความตายให้เป็นชีวิตเป็นหลักการที่คอยกำกับการอัศจรรย์ทั้งหมดที่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงกระทำในกิตติคุณโยฮัน และในทุกกรณีที่พระองค์ได้ทรงจัดการตั้งแต่โยฮันบทที่สามถึงบทที่สิบเอ็ด การอัศจรรย์ที่อาลีซาได้กระทำในสองพงศาวดารกษัตริย์บทที่สองและการอัศจรรย์ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงกระทำในโยฮันบทที่สองนั้นมีความหมายสำคัญเดียวกันซึ่งก็คือการเปลี่ยนความตายให้เป็นชีวิต ประการต่อมา อะลีซาได้เรียกสิ่งที่ไม่มีให้มีขึ้น วงเล็บเปิด สองพงศาวดารกษัตริย์บทที่สี่ข้อหนึ่งถึงเจ็ด ข้อแปดถึงสิบเจ็ด ข้อสี่สิบสองถึงสี่สิบสี่ เทียบมัทธิวบทที่สิบสี่ข้อสิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด บทที่สิบห้าข้อสามสิบสองถึงสามสิบสาม รวมบทที่สี่ข้อสิบเจ็ดวรรคหลังวงเล็บปิด อะลีซาได้เรียกสิ่งที่ไม่มีให้มีขึ้น โดยเฉพาะในขณะที่เขาก่อให้เกิดน้ำมันในภาชนะมากมาย ขึ้นมาจากภาชนะเดียว องค์พระเยซูเจ้าก็ทรงทำสิ่งที่อยู่ในหลักการเดียวกันนี้ ในมัทธิวบทที่สิบสี่ถึงบทที่สิบห้า พระองค์ทรงป้อนเลี้ยงฝูงชนด้วยขนมปัง เพียงไม่กี่ก้อนและปลาเพียงไม่กี่ตัว ในเรื่องนี้อะลีซายังเป็นแบบเล็งขององค์พระเยซูเจ้าในยุคพันธสัญญาใหม่ อะลีซากระทำสิ่งต่างๆในด้านแบบเล็งเหมือนกับสิ่งที่องค์พระเยซูเจ้าทรงกระทำในความเที่ยงแท้มากกว่าผู้เผยพระวจนะคนอื่นๆ ในหลักการนี้แล้ว อะลีซาและองค์พระผู้เป็นเจ้ากระทำในสิ่งเดียวกัน ซึ่งก็คือ ทำการอัศจรรย์แห่งพระคุณในชีวิต